เชื่อหรือไม่ครับว่าตลาดใหญ่ๆแบบนี้มีรถเข้าออกเป็นหลักแสนคันต่อเดือน ไหนจะปัญหาเรื่องที่จอด ไหนจะต้องกังวลเรื่องการเว้นระยะห่าง วันนี้ Greenative ก็เลยจะพามาดูอีกหนึ่งไอเดียธุรกิจที่ออกแบบมาช่วยแก้ปัญหาลดความแออัด ตอบโจทย์การบริการ Delivery ออนไลน์ กระตุ้นยอดขายให้ร้านค้าและเกษตรกรในช่วงที่โลกเปลี่ยนไป
ที่สำคัญช่วยลดปัญหาการปล่อยมลพิษด้วยรถ Delivery EV คันนี้แหละครับ
สวัสดีครับนี่คือ Greenative ที่จะขอเวลาคุณแค่ ห้า นาที ฟังเรื่องดีๆเพื่อโลกของเรากันครับ
กับข้าวไหมครับกับข้าวกับข้าวไหมครับ
รถไฟฟ้าสีเหลืองคันจิ๋วคันนี้นะทุกคนมีชื่อว่า EVTG Everything's Good ซึ่งก็เป็นบริการ Delivery รักโลกที่เหมาะกับทั้งตลาดใหญ่หรือว่าธุรกิจร้านค้าที่มองหาการส่งของแบบไม่ปล่อยมลภาวะนั่นแหละ ซึ่งเจ้าของไอเดียนี้ก็คือคุณตูนคนนี้แหละครับ
ก็มาจากการที่เราอยากจะ pop up สินค้าไปสู่ชุมชนนะเนี่ยตอนนี้คนไม่เข้าตลาดหนึ่งเลยโควิด นักท่องเที่ยวหายต่างชาติไม่มา มีผลประกอบการแย่ลง หรือแม้กระทั่งว่าซัพพลายเออร์เองซัพพลายเออร์นี้ในที่นี้หมายความว่าคนที่เป็นเกษตรกรตัวจริงเองที่เขามีสินค้าแต่เขาหาที่กระจายไม่ได้เนี่ยเราก็เลยมองว่าเราจะ
ก็เลย
Delivery ยังไงให้มันเข้ากับคอนเซปต์ Everything Good
อืม
หนึ่งเลยต้องพลังงานสะอาดแน่นอน
Delivery ส่งของด้วยเครื่องยนต์ไฟฟ้ากับฟังก์ชันที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างเจ้าคันจิ๋วแบบนี้ ชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ ส่วนคันใหญ่แบบนี้ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ถึง สามร้อย กิโลเลยนะครับ โอ้ ไปถึงโคราชเลยเนี่ย
ส่วนรูปแบบการบริการของ EVTG เขาเนี่ยเขามี สอง รูปแบบด้วยกันทุกคน รถคันใหญ่คันนี้เขาเปรียบเสมือนตลาดเคลื่อนที่ก็จะขับไปจอดตามหมู่บ้าน ตามสถานที่ราชการหรือว่าตึกออฟฟิศต่างๆ ให้คนได้มาซื้อผลไม้แบบไม่ต้องเดินทางไปตลาด และเขาก็ใช้ไฟฟ้าควบคุมอุณหภูมิในรถได้ทำให้ของเนี่ยมันสดใหม่เหมือนอยู่ในตู้เย็นตลอด แถมสตาร์ทรถไว้ก็ไม่สร้างมลภาวะด้วย
ไม่มีท่อไอเสีย ก็ไม่ต้องปล่อยมลพิษ
ส่วนเจ้าคันเล็กคันนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ เป็นบริการ Delivery ก็คือสั่งผลไม้ทางไลน์ และเขาก็ขับไปส่งให้ถึงที่แบบไม่ต้องปล่อยคาร์บอนเลย
การที่เราใช้รถพลังงานไฟฟ้ามาเป็นตลาดเคลื่อนที่ หรือว่ามาเป็น Delivery เนี่ยช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ไปเยอะแค่ไหนครับ
ก็ถ้าเทียบกับรถที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ
อืม
หนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเขาจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกกรัม
ครับ อืม
ต่อกิโลเมตรนะฮะ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนมาใช้คันนี้
อืม
ก็คือไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เลย
เปลี่ยนมาใช้เป็นรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเป็นศูนย์เลย
ใช่ครับพอเราไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้ำมันเราก็ไม่ต้องใช้ครับก็เราก็เปลี่ยนมาเป็นค่าไฟตกกิโลเมตรละ
อืม
สี่สิบ สตางค์ห้าสิบ สตางค์เท่านั้นเอง
อืมเออ
ค่าส่งก็จะถูกลงเพราะเราใช้ไฟฟ้าแล้ว
ครับ อืม
แต่ขึ้นชื่อว่าซื้อของในตลาดอะเนาะยังไงลูกค้าก็ต้องอยากจะเลือกของเองแหละ กลัวว่าคนเลือกให้จะเลือกไม่ดีใช่ไหม EVTG เขาก็เลยมีบริการ Personal Shopper ที่เป็นตัวแทนทั้งตาทั้งมือมาเลือกของจ่ายตลาดแทนลูกค้าไง
เมื่อมีออเดอร์เข้ามา Personal Shopper ก็พร้อมจะไปจ่ายตลาดให้คุณ
จะเลือก จะหยิบ จะซื้อก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่า Personal Shopper พวกเนี้ยเขาผ่านการอบรมจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพในการเลือกซื้อสินค้าทางการเกษตรมาแล้ว ส่วนในการวิ่งส่งของเนี่ย EVTG เขาก็วางรูทการวิ่งรถในแต่ละเที่ยว โดยเอาบ้านที่ไกลสุดเป็นที่ตั้ง ออเดอร์ไหนอยู่ในเส้นทางเดียวกัน หรือว่าใกล้เคียงกันก็ไปด้วยกันรอบเดียวเลย ทุกครั้งที่สตาร์ทรถจะได้สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดไง คิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
รถไฟฟ้าไม่ไม่สร้างมลภาวะละหนึ่งแต่สองสิ่งที่เราต้อง
อืม
concern ก็คือโลหะหนักที่มันตกลงสู่ท้องถนนนะครับพวกการสึกหรอของยางอะไรพวกนี้การที่วิ่งไปวิ่งกลับมาเอาของวิ่งไปวิ่งกลับมาเอาอันนี้มันก็เป็นมลภาวะอย่างหนึ่งทุกอย่างมันเกิดการร่วมมือกันทั้งทั้งผู้บริโภคเองก็เข้าใจ
อืม
concept เรามันช่วยโลกกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
เห็นคันจิ๋วๆแบบนี้เนี่ยเขาวิ่งส่งผลไม้มาแล้วพันกว่ากิโลเมตรแล้วนะ ซึ่งก็เท่ากับว่าลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไปได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยหากต้องการทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัมเนี้ยมันหายไปต้องใช้ต้นไม้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต้น มาดูดซับมลภาวะเหล่านี้เลยทีเดียวนะ
ดูเหมือนจุดเด่นของ Everything Good เนี่ยจะเป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดมันจะช่วยแก้ปัญหาให้สังคมให้โลกในด้านใดบ้างถ้าสมมติว่า service นี้มันเป็นที่นิยมมากขึ้นอะไรอย่างนี้
เป็นการดูแลซึ่งกันและกันแล้วกันนะครับสำหรับสำหรับช่วงเวลาเศรษฐกิจและสังคมมันเป็นแบบนี้เนาะก็คือ เราดูแลเกษตรกรเกษตรกรดูแลเราในเรื่องของผลผลิตเราดูแลผู้บริโภคผู้บริโภคดูแลเราในเรื่องของ
อืม
การเข้าใจซึ่งกันและกันเข้าใจในในวิธีการดำเนิน business ของเราเนาะ
อือฮึ
แล้วก็อันดับที่สามก็คือทุกคนจะช่วยกันดูแลโลกใบนี้ให้มันเป็น everything good จริงๆ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งไอเดียธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรตอบโจทย์ลูกค้าในปัจจุบันและยังรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ ฝากกดแชร์คลิปนี้เยอะๆถ้าคุณเชื่อว่าโลกของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงแค่เปลี่ยนความคิดกดติดตาม Greenative ในทุกช่องทางนะครับและอย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราครับ